สวัสดีค่ะ พบกับช่องพาไป by ผองเพื่อนนะคะ วันนี้เราก็จะมาเปิดกล่องสุ่มสินค้าทั่วไปนะคะ อันนี้นะคะที่เราได้มานะคะ อันนี้กล่องสุ่มสินค้าทั่วไปของเราก็จะกล่องนี้มูลค่า เก้าสิบเก้า บาทนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาเปิดกันดูเลยนะคะว่ามีอะไรบ้างในนี้นะคะ เริ่มเลยนะคะ สินค้าทั่วไปนะคะ แตนแตนอันแรกนะคะ เอ่อ เป็นสตรอเบอรี่สีชมพู คิดว่าเดี๋ยวเราลองเปิดดูเลยนะคะ น่าจะเป็นถุงนะคะ ถุงผ้า ลายสตรอเบอรี่นะคะ นี่ น่ารักเลยนะคะ มีซองใส่ดินสอนะคะ ลายรุ้งนะคะ ก็น่ารักเหมือนกันนะคะ แล้วก็มีปากกาค่ะ อันนี้น่ารักเลยนะคะ น่าเป็นตัวนี่ของจีนด้วยนะคะ ถุงเงินจีนนะคะ แล้วก็ โอ้ อันนี้ได้ผ้าขนหนูค่ะ มีทั้งหมดสี่ชิ้นนะคะ ราคาทั้งหมด เก้าสิบเก้า กล่องสุ่มนี้ ราคา เก้าสิบเก้า บาทนะคะ ถ้าถามว่าคุ้มค่าไหมนะคะ เอ่อ โดยส่วนตัว คือถ้ามองเทียบราคานะคะ ก็ คุ้มค่าอยู่นะคะ น่าจะพอดีแหละ เพราะว่าอย่างถ้าปากกาเนี้ยก็ราคาประมาณ ยี่สิบ บาท ส่วนอันนี้ สิบ บาท อันนี้มีสี่ผืนนะคะ เป็นผ้าขนหนู ตัวนี้น่าจะ เก้าสิบเก้า บาทแล้ว นะคะ พวกนี้ก็จะเป็นเหมือนของแถมเนี่ยนะคะ ก็ค่อนข้างที่จะคุ้มค่าอยู่นะคะ ค่ะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกด subscribe ช่องพาไป by ผองเพื่อนด้วยนะคะ แล้วพบกันค่ะ สวัสดีค่ะ